รายการคนไทยขอถามค่ะ รายการที่จะนำทุกปัญหานะคะในสังคมไทยค่ะมาช่วยกันหาทางออกและหาทางแก้ไข ทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะคะ เวลา 18:20 น.ค่ะ ถึงเวลา 19 น.ค่ะ ทางช่อง Variety News นะคะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับทำชีวิตนี้ให้มีสุขคิดบวกบวกโดยดร.จิตรานะครับซึ่งเราค้างประเด็นกันไว้ในเรื่องของความมั่นใจที่เราสร้างได้จากตนเองเมื่ออาจารย์บอกแล้วว่าเราสร้างความเชื่อความศรัทธาให้เกิดขึ้นในตัวเราความมั่นใจก็จะปรากฏขึ้นในขณะเดียวกันหากเราถดถอยเราไปเกิดความเชื่อความศรัทธาว่าชีวิตนี้ฉันทำไม่ได้ความมั่นใจที่มีไม่มีอยู่นะก็ยิ่งถอยลงถอยลงใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ต้องบอกว่าขอปรับคำพูดนิดนึงที่บอกว่าเราเชื่อเราศรัทธาว่าเราทำไม่ได้คือถ้าเราไปเชื่อว่าเราทำไม่ได้ดีกว่าเพราะว่าโดยส่วนตัวว่าศรัทธามันน่าจะเป็นสิ่งที่มันเป็นด้านบวกเนาะนะคะถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้มันคือทำไม่ได้พอเราคิดว่าเราได้ก็คือได้เมื่อกี้ที่เราค้างไว้ก็คือเพราะนั้นคนที่ไม่มั่นใจมันอาจจะแสดงออกสองทางคือไม่โถมไปเลย
ครับ อ้าว เข้าใจครับ สิ่งที่ดีขึ้น ครับ ครับ
ก็ถอยไปเลยถอยคือไม่เอาอะไม่กล้าไม่ไปได้ไหมอย่างเหมือนกับคน
อืม
present หน้าห้องอะค่ะ
ครับ
จะออกหน้าห้องไม่เอาอะไม่กล้าไม่เธอไปเถอะไปแบบไม่เอาไม่เอาพอขึ้นไปหน้าห้องปุ๊บมันก็เลยแบบ
ครับ อ้าว
มืออยู่ไหน
อ๋อ
จะวางไว้ไหน
อ๋อ
เฮ้ยหายใจเริ่มถี่
ครับ
อาการเริ่มออกเริ่มตา
มันจะเป็นลม
มันจะเป็นลมตาเริ่มเบลอมองคนแต่เหมือนมองไม่เห็นมันพล่าไปหมดเลยนะคะหรือแขนอะไรมันงงไปหมดเพราะฉะนั้นในด้านของความมั่นใจนะคะหลายคนเนี่ยอย่างที่ว่าความมั่นใจไม่ได้มีตั้งแต่เกิด
ครับ ฮะฮะ ครับ
เราคิดว่าดารานักแสดงนักร้องทุกคนมั่นใจเหรอคะ
ไม่นะฮะผมว่า
มันเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นความตื่นเต้นใครก็ตามที่ทำอะไรในเวทีแรก
ครับ
มันจะมีความรู้สึกเสมอค่ะว่ามันเหมือนกับว่ามันตื่นเต้นน่ะ
อืม
ความตื่นเต้นมันอาจจะเกิดประหม่าได้ไหมได้รู้ได้ยังไงเราจะรู้ได้เลยคือจังหวะของคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ครับ
จะรู้ได้เลยว่ามันเหมือนกับเฮ้ยอะไรหรอ
อืม
มันจะงงๆไปนิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นดารานักแสดงหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการออกรายการนะคะเขาถึงจะมีคำว่าต้องเตรียมสคริปต์
ฮะ ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมคะก็มีการในเรื่องของการท่องสคริปต์
ครับ
ถ้าจะเห็นเนี่ยดาราเองนักแสดงเองพิธีกรเองนะคะหลายที่เลยก็จะมีการที่จะมีโน้ตเล็กๆจะเขียนไว้ก่อนที่จะออกรายการโทรทัศน์นะคุณผู้ชมเขาจะต้องตกลงกันก่อนวันนี้จะพูดอะไรจะต้องถามอะไรจะเป็นยังไงนะคะเพราะถ้ายิ่งเป็นคนที่ไม่เคยคุยกันมาก่อนเนี่ย
ใช่ ถูกต้องครับ อืมฮะ ครับ
มันต้องสร้างนะคะการส่งลูกรับลูกได้
อืม
นะคะหรือแม้กระทั่งนักร้อง
ครับ
คุณผู้ชมคิดว่านักร้องคนหนึ่งค่ะที่ขึ้นมาร้องเพลงได้เนี่ย ในเวทีต่างๆเนี่ยค่ะอยู่ๆเขาขึ้นมาเลยเหรอคะ
ซ้อมมาเป็นร้อยรอบมาฮะอาจารย์
มันมีคำแรกเข้ามาละคำว่าซ้อม
อืมครับ
ซ้อมในที่แค่แปลว่าฝึกซ้อมนะคะฝึกซ้อมไม่ใช่โดนซ้อมเพราะฉะนั้นคำว่าซ้อมซ้อมหมายถึงอะไรซ้อมหมายถึงการฝึก
ฝึกซ้อมให้โดนซ้อม ทำซ้ำๆครับ
ฝึกก็คือทำซ้ำๆเอ๊ะทำไมคนเราต้องทำซ้ำๆให้เกิดทักษะทักษะตรงนี้มันจะทำให้ลดความประหม่า
ให้เกิดทักษะครับ อ๋อคือคำตอบ
ถูกเพราะว่าเราไม่รู้
ครับ
เมื่อเราไม่รู้เราจะไม่กล้า
ครับ
เมื่อไม่กล้าพอไม่กล้าปุ๊บมันก็สองอย่างไม่กล้าแล้วกลัวก็ถอย
อืม
ไม่กล้าปุ๊บก็สู้อย่างที่ว่าไม่ถมก็ถอยเพราะฉะนั้นพอไม่รู้ปุ๊บนักดนตรีค่ะขึ้นมาเขาต้องซ้อม
ครับ
อย่างถ้าเกิดตอนช่วงนี้ใครดูเรียลิตี้ซึ่งช่วงนี้เรียลิตี้ในเรื่องของการร้องเพลงเยอะมาก
เยอะมากมาเป็นต่อกันเลยฮะซีซั่นนี้ต่อซีซั่นนี้ต่อซีซั่นนี้
นะคะ
ฮะ
ถ้าใครได้กลับไปดูเนี่ยจะเห็นเลยค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยมีการฝึกซ้อม
ใช่
นางแบบเองนายแบบเองต่อให้เป็นมืออาชีพนะคะเมื่อขึ้นเวทีใหม่ค่ะ
ครับ
ก่อนที่เขาจะเดินแบบภายในที่คุณผู้ชมดูเห็นว่าเพียงช่วงเวลา1 นาทีแล้วเดินกลับเนี่ย
ครับ
เขาจะต้องซ้อมนะ
อืม
ซ้อมตำแหน่งของการเดินแคทวอล์กตำแหน่งที่จะทำยังไงอะไรต่างๆมันต้องเกิดการซ้อมค่ะ
ครับ อืม ครับ
ถ้าไม่เกิดการซ้อมถูกดันออกไปแล้วให้เดินเลยเนี่ย มันตื่นได้มันตระหนกได้เพราะฉะนั้น
อืม
หลายคนที่เราเรียกว่ายังไม่เป็นมืออาชีพหรือว่ายังไม่คุ้นหรือยังไม่เคยมันถึงจะต้องมีการฝึกซ้ำๆหลายๆครั้ง
ครับ อืมครับ
ความมั่นใจไม่ใช่เป็นเรื่องของการพูดแค่ว่าจงเชื่อมั่นในตัวเองนะต้องเชื่อนะแต่มันจะต้องมีพื้นที่ของประสบการณ์
อ้อ ครับ
ของการแสดงออกเพื่อให้เกิดการเขาเรียกว่าการซ้อมซ้ำๆเพราะฉะนั้นหลายคนที่จะฝึกในเรื่องของการพูดหน้าห้องค่ะ
ครับ อืม ครับ
หรืออย่างเทคนิคเวลาเราไปเรียนในเรื่องของศิลปะ
ครับ
การพูดหน้า
ที่ประชุมชน
ชุมชน หน้าที่ประชุมทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะ เริ่มแรกเลยเนี่ยนะคะเพราะว่า
<laughs>
คุณเองก็จะสอนในเรื่องนี้
ครับ
เริ่มแรกของคนที่จะพูดหน้าห้องได้สิ่งแรกเวลาเรียนเลยเขาให้ทำอะไรก่อน
ในส่วนของตนเองก่อนเขาจะให้เราปรับบุคลิกภาพ
อืม
ครับเขาบอกว่าบางคนเนี่ยเรื่องง่ายๆอาจจะเป็นเรื่องของสายตา
อืม
ถ้าคนเยอะมากเหมือนที่อาจารย์บอกใช่ไหมคุณผู้ชมรู้สึกว่าโอ้ยคนเป็นแสนเป็นล้านเลยรู้สึก กลัวสายตาไม่กล้ามองเราจะมองก้มหรือเราจะเงยมองเพดานซึ่งนั่นทำลายบุคลิกภาพของเราในขณะเดียวกันที่อาจารย์เขาเคยสอนมาให้มองตรงไหนเราแก้ปัญหากันได้โดยทางกายภาพคือให้มองตรงนี้ครับ ตรงหัวคิ้วสายตามันจะไม่หลอกเราเองก็จะรู้ว่าเราก็จะยังไม่กล้าสบสายตาซึ่งมันก็โอเคในทางกลับกันในเรื่องของสคริปต์เราก็ต้องเตรียมตัวเราต้องเตรียมความพร้อมมากขึ้นเราต้องเขียนสคริปต์ก่อนเราต้องทำความเข้าใจไม่ใช่การท่องจำ
อืม
แล้วเมื่อเข้าใจเสร็จปุ๊บมันจะกลายเป็นธรรมชาติที่เราสามารถไม่หลบสายตาและไม่ต้องท่องจำอะไรให้ใครฟัง
ใช่ค่ะ
เป็นการเรียนการสอนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถมีความมั่นใจมากขึ้นได้
เพราะฉะนั้นมันจะต้องเริ่มจากคำว่าคนที่แบบว่าอยู่ๆเอ๊ะทำไมคนนี้เขาดูออกมาเป็นธรรมชาติจังเลยคือเขาทำหลายๆครั้ง
ครับ
จนกระทั่งคำว่าศาสตร์ค่ะมันกลายเป็นคำว่าศิลป์
ฮะ
บางคนอาจจะบอกอ้าวคนนี้เขาไม่เห็นต้องเขียนสคริปต์เลยทำไมเขาดูพูดได้จังเพราะอย่าลืมว่าเวทีที่เขาพูดเขาพูดมากี่ครั้งละ
อืม ฮะ ครับ
ถ้าเขาพูดมาหลายครั้งค่ะมันเป็นความชำนาญละแต่คนที่ไม่เคยพูดไม่เคยทำดูเถอะค่ะทุกคนเลยเนี่ยจะต้องมีการเขาเรียกว่ามีการเขียน
อืม ใช่
มีการซ้อมหน้ากระจก
ครับ
มีการอัดเทปมีการทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกแต่คนที่ไม่มั่นใจมีโอกาสที่จะหลบแล้วหลบอีกหลบแล้วหลบอีกในขณะที่คนอื่นที่มั่นใจอีกกลุ่มหนึ่งคือลองฝึกลองฝึกลองฝึกเพราะฉะนั้นยิ่งคนหนึ่งได้ยิ่งลองฝึกหน้าห้องแม้ว่าเป็นวัยเดียวกันนะ
ใช่ถูกต้องครับอาจารย์ ถูกต้อง ครับ อ้าว
แม้ว่าเป็นวัยเดียวกันนะคนหนึ่งฝึกหน้าห้องอีกคนไม่เคยฝึกเลย
ครับ
คนหนึ่งฝึกหน้าห้องอีกคนไม่เคยฝึกเลยคนหนึ่งที่ฝึกหน้าห้องฝึกซ้ำฝึกซ้ำแต่คนที่ไม่เคยฝึกก็ไม่เคยฝึกไม่เคยฝึก
ครับ อืม
ถามบอกว่าถึงระยะหนึ่งแล้วสองคนนี้จะมีลักษณะที่ต่างกันหรือไม่คะคุณผู้ชม
ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดแน่นอนจริงนะอาจารย์
เพราะ
เพราะว่าไอคนที่ฝึกซ้ำๆซ้ำๆจากครั้งหนึ่งที่ไม่เคยไม่กล้าอาจจะไม่กล้ากลัววันนี้เขาสามารถอาจจะยืนบนข้างหน้าเนี่ยด้วยความมั่นใจได้ ภาษาสคริปต์อาจจะยังไม่เป๊ะ 100% แต่เขาไม่กลัวสายตาเขาสามารถออกมายืนได้นั่นเป็นพัฒนาการที่น่าจะเห็นได้ชัด
นั่นคือคำว่าพัฒนาการพัฒนาการแปลว่ามันค่อยๆเคลื่อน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 แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่มีเวทีเมื่อไม่มีเวทีปุ๊บมันก็ถอยถอยถอยพอยิ่งถอยปุ๊บก็คือเราขาดประสบการณ์พอยิ่งขาดประสบการณ์มันก็เลยยิ่งวางตัวไม่ถูกไง
อืม ครับ อ๋อ
หลายคนที่วางตัวไม่ถูกคือขาดประสบการณ์ปุ๊บก็ยิ่งวางตัวไม่ถูก
ครับ
เอานึกง่ายๆถ้าเด็กคนหนึ่งอะค่ะต้องเดินไปทานงานเลี้ยงกับผู้ใหญ่
อืม
ซึ่งผู้ใหญ่แต่ละคนคือเด็กๆเลยต้องไปทานงานเลี้ยงกับผู้ใหญ่เลยจะเห็นเลยค่ะว่าพวกเด็กๆส่วนใหญ่จะเกรง
ไม่ไปได้ไหม
มันไม่รู้จะทำยังไงจะคุยอะไรจะกินยังไงยิ่งถ้าต้องไปเนาะ
<laughs> จะวางท่ายังไงนั่งอย่างไร
มันหรือแม้กระทั่งไม่ต้องเด็กอะเป็นเราก็ได้ถ้าเราจะต้องไปปุ๊บ
กับแขกผู้ใหญ่นะอาจารย์
ค่ะกับแขกผู้ใหญ่กับเรื่องที่เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
ครับ
ไปปุ๊บเราทำอะไรไม่ถูกอะแต่ทำอะไรไม่ถูกปุ๊บนะคะถ้าเราเคยเข้าสังคม
อืม
มาในระดับหนึ่งแล้วสิ่งที่คนเข้าสังคมปุ๊บเขาไม่รู้ว่าเขาทำยังไงเนี่ยเขาจะใช้วิธีการสังเกตแบบดูไม่ได้สังเกต
อืมโอ้ยน่าสนใจครับน่าสนใจครับ
ถูกต้องไหมคะ
สังเกตแบบ
ไม่ให้เห็นว่าเขาสังเกตอะ
อย่างนี้เหรอครับ
คือถ้าเกิดจะทานหลายคนก็จะมีมาดใช่ไหมสมมติว่าเราจะกินอาหารอะอย่างเช่นอาหารฝรั่ง
<laughs> ครับ บางทีเนี่ยแก้วมาเรียงกันมาห้าสี่ห้าใบ
เราจะหยิบแก้วไหนดีเนี่ย
ช้อนซุปช้อนส้อมมีด ช้อนเนยช้อนโอ้หลายช้อนครับ
ค่ะ แล้วจะหยิบยังไงดีเนี่ยเอ๊ะข้างซ้ายหรือข้างขวาเพราะเป็นโต๊ะกลมเอ๊ะจะหยิบด้านไหน
อ่า
บางคนก็อาจจะนิ่งก่อนแล้วก็ทำเป็นพูดจาทำเป็นพูดจาแต่ตาหนึ่งเนี่ยมองดูก่อนว่าใครเวลาคนที่เป็นเนี่ยเขาหยิบด้านไหนพอเขาหยิบด้านไหนเราก็หยิบบ้างหรือบางท่านก็อาจจะดูอุ๊ยซุปเขากินยังไงอ่ะเขาใช้ช้อนไหนโอ้โหช้อนมันเต็มไปหมดเลยครั้งแรกเขาอาจจะใช้วิธีการสังเกตเลยไม่ได้แบบว่ามอง
ครับ สังเกตไว้ <laughs> ครับ อืม อืม
มองแบบมองมันก็ใช้ อย่างที่บอกอะค่ะ
ครับ
เรื่องของบุคลิกทำยังไงให้เขาไม่รู้ว่าเรากำลังมองอยู่
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดยิ่งไปทำแบบว่าเหมือนกับไม่ให้เขารู้ไม่ให้เขารู้
อืม
ยิ่งไปแบบหลบตาหลบตามันยิ่งทำให้ยิ่งดูออกไง
เป็นจุดสังเกตนะอาจารย์อืม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่เขาวางตัวสมมติว่าจะต้องเข้าวงสังคมเขาไม่แน่ใจเขาอาจจะรออาเชิญก่อนแล้วก็ดูลักษณะอ๋อคนนี้ทำอย่างนี้สายตาเขาก็วางปกติอาจใช้ช้อนตรงนี้เขาก็หยิบบ้างแล้วก็ตักบ้างตักอ๋อสังเกตแล้วเวลาคนกินซุปรับประทานซุปเขาตักออกก็ยกแล้วก็ตักออกบ้างแล้วก็เอาขึ้นมากินไม่เอาเพราะสังเกตแล้วคนอื่นไม่มีใครก้มกันคนอื่นเขาตักขึ้นมาเพื่อให้เข้าทางปากแล้วก้มลงเพราะฉะนั้นพฤติกรรมนี้ค่ะเราจะมีความรู้สึกว่าเรามีทักษะมากขึ้น
อืม ครับ อืม ครับ อืม
มันเกิดจากเราเกิด เขาเรียกว่าออกไปประสบการณ์มากขึ้นเพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งเลยของคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง
ครับ ฮะ
จะต้องคิดในตัวเองตลอดเวลาเหมือนกับ <coughs> ตัวเองในฐานะของการเป็นอาจารย์ที่สอนเด็กๆอยู่อะค่ะเด็กๆในแต่ละรุ่นเนี่ยน่าจะผ่านคำพูดเหล่านี้ของตัวเองที่บอกว่าเด็กก็ไม่มีความมั่นใจหรอกสมมติว่าเราบอกว่าให้ตอบ
ครับ อืม
คำถามในห้อง โดยส่วนใหญ่เด็กอะค่ะ ไม่มีใครกล้ายกมือหรือตอบโดยส่วนใหญ่นะพูดถึงนะ
เนี่ย ใช่ครับ
ก็เหมือนกับจะต้องเงียบมันเหมือนกับเป็นวัฒนธรรมแบบไทยๆเราหรืออะไรทั้งหลายแหละถ้าไม่ใช่สอนกลุ่มเด็กอินเตอร์เด็กทั่วๆไปและเพิ่งเจอกันวันแรกด้วยนะ
อืม ครับ โอ้โห
ต่างคนต่างเกรงไง
แทบจะพับเพียบนั่ง
แต่เนื่องจากว่าอาจารย์ไม่เกรงเพราะว่าอย่าลืมว่าบางทีความมั่นใจมันเกิดขึ้นเพราะว่าอาจารย์มีความรู้สึกว่าอาจารย์ มีตำแหน่งที่มากกว่า
มีราศีและมีบารมีบางอย่าง
อาจารย์ก็เลยคุมได้ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆมันก็เกรงทั้งคู่แล้วก็เอ๊ะจะเด็กยังไงเราค่ะเด็กก็จะเกรงเด็กก็ไม่กล้าพูดเพราะฉะนั้นคำพูดวันแรกที่จะบอกเขาเลยบอกว่าถ้าคุณจะมีความมั่นใจความมั่นใจจะเกิดขึ้นได้เนี่ยตัวหนึ่งอย่างที่ว่าเราเริ่มจากความศรัทธา
เด็กใหม่นะอาจารย์ใช่ ครับ อืม
เริ่มจากความเชื่อมั่นนะคะว่าเราเองเราอยากจะปรับไหม
ครับ อืม
ถ้าเราจมอยู่กับความที่เราบอกว่าเราไม่มั่นใจเราไม่มั่นใจอันนี้คือเรียกว่าบ่นแต่ปัญหาแต่ยังไม่ได้เป็นส่วนของการที่เราจะทำให้ปัญหามันดีขึ้น
ครับ ครับ
นอกจากตรงนี้แล้วค่ะเราจำเป็นที่จะต้องยอมอันนึงคนที่จะมั่นใจหรือเพิ่มทักษะได้เนี่ยหรือคนที่สามารถที่จะรู้อะไรต่ออะไรได้
ครับ
พยัญชนะไทยค่ะในฐานะเป็นครูภาษาไทย
ครับ
ค่ะโดนเต็มๆแล้วค่ะอันนี้
เอาละครับคุณผู้ชมครับ ผมยอมครับเป็นไง
เดี๋ยวจะดูว่ามีความมั่นใจหรือไม่มั่นใจ
อ่ะครับ แฟนพันธุ์แท้ครับ
พยัญชนะภาษาไทยค่ะ ท่องมาตั้งแต่กอไก่สิคะกอเอ๋ยกอไก่
ก่อยก็ไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฝางงองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนี
โอเคพอแล้วค่ะ ถ้าถามว่างองูกับชอชิงอะไรมาก่อนกัน ท่องใหม่ในใจเก็บไว้ในใจ
งองูครับงองูครับ <laughs> ไล่อยู่ครับไล่อยู่มันยังโชคดีที่มันไม่เกิน10ไงครับถ้าเป็นตัวกลางๆฟอฟันพอพานยอยักษ์เริ่มแล้วครับงานเข้าขอพึ่งตำรา
ค่ะ ค่ะนะคะแต่ถ้าเมื่อกี้สังเกตนะเพราะเมื่อกี้ก็ไม่ได้เตรียมกันแล้วเล่นเฉพาะหน้าเนี่ยสังเกตไหมคะว่าเวลาเราไม่มั่นใจปุ๊บลักษณะคนไม่มั่นใจมาปุ๊บเสียงมันจะเบาลง
ครับ อ่าใช่ครับ
กอยกอไก่ขอไข่ในแล้วคือมันเริ่มเบาลงด้วยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเรารู้หลักแล้วว่าอ๋อถ้าคนมั่นใจเสียงจะต้องดังเพราะฉะนั้นเราจะต้องฟังเสียงตัวเองแล้วพยายามคุมให้เสียงเนี่ยออกให้ได้
อืม โอเคครับเสียงดังฟังชัด
ตกลงว่างองูเหลือชอชิงใช่ไหมมาก่อน
งองูมาก่อนครับ
งองูมาก่อนเพราะฉะนั้นหลักของคนที่จะให้ตัวเองมั่นใจนะคะอีกกฎหนึ่งเป็นภาษาบ้านๆแล้วก็ง่ายๆค่ะงองูเนี่ยภาษาไทยจะมีความชัดเจนมากนะคะอาจจะต้องพูดแบบนี้เป็นภาษาง่ายๆก็คือคำว่าโง่เขลา
ครับ โง่เขลา
คือคำว่าโง่ งองูคือโง่
ครับ
ชอชิงคือฉลาด
ครับ เป็นสัญลักษณ์แทนเลย
ท่องง่ายๆเลยถ้าอยากฉลาดอยากมีทักษะ
ครับ
โง่มาก่อนฉลาด
อ๋อ
ถ้าเรารู้ว่าแต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าต้องงองูแล้วท่องไม่ถึงชอชิงสักที
อืม
งองูไม่ถึงชอ
<laughs>
คือเราจะฉลาดได้โง่มาก่อนฉลาดนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าโง่ไม่ใช่หมายความว่าเป็นการตีตราตัวเอง
อืม ครับ
อย่ามองว่าตัวเองไม่รู้ทำยังไงไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้การพูดแค่ว่าไม่รู้ไม่รู้ทำไงไม่รู้ว่าไม่รู้ไม่เอาไม่เอาไม่รู้
อืม
ไม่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 ตัวนี้มันจะทำให้เราเดินทางไม่ถึงชอชิงสักทีนะ
อ๋อ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรายอมที่จะไม่รู้แล้วยอมหน้าแตก
ครับ
ไม่รู้แล้วยอมฝึกไม่รู้แล้วยอมที่แบบฝืน
ครับ
นะคะหลายที่ที่เราพูดตรงนี้ไม่รู้แล้วลองประสบการณ์ไปก่อน แล้ววันหนึ่งเราถึงจะก้าวไปถึงชอชิงได้คือฉลาด
อ๋อ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรากลัวเสียหน้าเรากลัวเสียฟอร์มเรากลัวว่าคนเขาจะว่าเราว่ายังไง
ครับ
เรากลัวว่าเดี๋ยวคนเขาจะมองเรายังไงเรากลัวว่าคนอื่นจะคิดอะไรกับเราไหม
ครับ
เราจะไม่ผ่านขั้นตอนที่จะกล้าทำหรือกล้าที่จะมีประสบการณ์เพื่อไปถึงชอชิงที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราเกิดความฉลาดหรือเกิดความเชื่อมั่น
อืม ครับ
นะคะที่จะมั่นใจขึ้นเห็นไหมว่ามันไล่ไปเลยนะงองูชอชิง
อืม ครับ
และชอช้างนะคะ มาหลังปะคะ
ชอช้างมาที่หลังครับ
มาทีหลังเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นเนาะ
ใช่ อืม
มันก็จะมาทีหลังขึ้นมาโอ้โหภาษาไทยแข็งแกร่งแข็งแกร่ง
โอ้โห โอ้โหแข็งแรงมากครับสคริปต์ไม่มีนะครับเป็นเรื่องจริงที่อาจารย์พูดเลยสด
นะคะ เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นตรงนี้ได้ค่ะถ้าเราผ่านได้เราคิดว่าพอเราเริ่มรู้คำว่าฉลาดเนี่ยอาจจะพอบอกว่าเราเริ่มรู้ว่าจะต้องทำยังไง
ๆครับ อืม
พอรู้ว่าทำยังไงเนี่ยคุณรู้ไม่พอคุณจะต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองด้วย
อ๋อครับ
พอสร้างความเชื่อมั่นก็ง่ายๆก็คือกล้าไปก่อนลองไปก่อนเพราะว่าถ้าลองผิดเขาถึงบอกว่าลองผิดลองถูก
อืม
ภาษาไทยสวยมากนะลองผิดลองถูก
ครับ
ไม่ได้บอกว่าลองถูกลองผิด
อืม
ลองผิดเพื่อจะเกิดถูก
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ลองถูกเพื่อจะทำให้ผิด
ให้ผิด
ถูกไหมคะเพราะฉะ
ถูกต้องครับ
นั้นคนที่ยืนหรือว่าวันแรกที่เรามานั่งอยู่บนนั่งตรงรายการค่ะ
ฮะ
หรือแม้กระทั่งต่อให้เป็นพิธีกรเป็นคนตอบคำถามมืออาชีพไม่ว่าใครก็ตามก็ยังมีพูดผิดพูดถูกเลย
ถูกต้องครับ
ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
ในการที่จะเป็นวิทยากรในการที่มาเป็นกูรูมาเป็นพิธีกรคนครั้งแรกของการมาเป็นพิธีกรตื่นหมดนะคะ รนนะคะเทคแล้วเทคอีกพูดแล้วพูดอีกกว่าจะตัดต่อมาได้นะคะแล้วกว่าที่จะออกมาเป็นรายการสดที่เราคุยแบบนี้ได้เนี่ย
ครับ อืม
มันผ่านมาแล้วไม่รู้กี่เทปกี่เทปกี่เทปจนกระทั่งมันเริ่มที่จะฝึกฝนแล้วเกิดคำว่าประสบการณ์เพราะฉะนั้นคนที่มั่นใจคำหนึ่งเลยต้องผ่านคำว่าประสบการณ์ประสบการณ์คืออะไรซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่าคิดว่าแค่ครั้งเดียวได้
ครับ อืม ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ในโลกส่วนตัวของการคิดเองตอบเองคิดเองตอบเองรู้สึกเองคิดเองตอบเองกลัวเองหวั่นไหวเองตรงนี้ค่ะก็จะทำให้เราอยู่ยังหลงอยู่ในโลกของความที่เรียกว่าไม่
ครับ
ก้าวผ่านความกลัวหรือไม่สามารถก้าวผ่านความไม่มั่นใจของตัวเองได้เพราะว่าเรายังไม่เกิดความรู้สึกว่าเรามีแรงเรายังไม่มีความเชื่อมั่นพอว่าเราสามารถจะทะยานออกจากสิ่งที่เรากลัวได้
อืม ครับ อืม นะครับ
นะคะ
ครับผมข้อมูลทั้งหมดใน2ช่วงนี้นะครับที่คุณผู้ชมติดตามชมรายการของเราอยู่คิดว่าหลายๆคนครับคงรู้สึกว่าตนเองกำลังจะต้องทำอย่างไรกับสิ่งที่หลายๆคนบอกว่าเราขาดความมั่นใจเรายังมั่นใจไม่เพียงพอนะครับเอาเป็นว่าพักตรงนี้ไปเป็นการบ้านช่วงหน้าครับใครมีข้อสงสัยหรืออยากพูดคุยอะไรกับทางรายการนะครับโทรเข้ามาได้ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ